ครับ ผมจะพามาชมมันไร่ครับ มันปีครับ ปลูกมาตั้งแต่พฤศจิกาครับ หลังจากน้ำลดลงไป ปีนี้ผมก็ได้มาปลูก เป็นกระโปรงเหียนครับ ผมจะพามาชมหัวมันกระโปรงเหียนในระยะเวลาพฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษา เมษาครับ มันจะหัวใหญ่ปานใดครับ เดี๋ยวผมจะมาขวัดให้เบิ่ง กระโปรงเหียนครับนี่ สายพันธุ์กระโปรงเหียน เดี๋ยวผมจะพามาขวัดเบิ่งเหง้านี้ครับ พามาขวัดเบิ่งเหง้านี้ มัน 5 เดือนครับนี่ นี่ครับ มัน 5 เดือนครับนี่ กระโปรงเหียนครับ มัน 5 เดือน นี่ครับ ครับ มัน 5 เดือน หัวก็ใหญ่เติบครับเนี่ย ปลูกมันได้ตั้งแต่พฤศจิกาครับ บ่ได้ฮองพื้นครับ ผมบ่ได้ฮองพื้นเลย ปีนี้บ่มีทุนครับ แต่ว่าลำมันเหลือจากหลังบ้านครับ มาปลูก พื้นที่อยู่ประมาณ 5 ไร่ครับ ที่ผมปลูกไว้นี่ ประมาณ 5 ไร่ครับ เป็นสาวกระโปรงเหียนครับ เป็นมันสาวกระโปรงเหี้ยนครับ พื้นที่ 5 ไร่ ผมขวัดให้เบิ่งต้นบ่ใหญ่ครับ นี่ต้นมัน ต้นที่ขวัดเบิ่ง ก็หัวมันก็ใหญ่เติบครับนี่ หัวมันก็เท่าแขนแล้วครับ พุ่มน้อยๆครับ แต่หัวใหญ่ครับ มันพันธุ์นี้นี่ครับ ผมมักมันพันธุ์นี้ครับ หัวมันจะใหญ่ครับ หัวมันมันจะใหญ่ครับ เดี๋ยวผมจะขวัดก้อนนี้ให้เบิ่งอีก โอ้ย ดินแกนครับ แกน มันผึกถึงถือฝนครับ เดี๋ยว โปะไว้ก่อน โปะไว้ก่อน เบิ่งเงาไหม เบิ่งเงานี้ก็ได้ครับ นี่ต้นมันครับ บ่สูงครับ ต่ำๆ ครับ ยังบ่ขึ้นถึงเอวเลยครับนี่ ถืกฝนเมื่อคืนนี่ครับ พายุมา โอ้ วัดเบิ่งหัวมันเบิ่งก่อน เป็นใหญ่เติบแล้วครับนี่ นี่ครับหัวมัน ยาว ยาวอยู่ครับนี่ หัวครับ เพราะมันจะ ถ้าน้ำบ่ท่วมผมจะเอาไว้เป็นมันปีครับนี่ ถ้าน้ำบ่ท่วมนะครับ โอ้ย ดินมันเปียกแต่ด้านบนครับ ด้านล่างน้ำยังบ่ถึง ใหญ่อยู่ครับ ใหญ่อยู่ เห็นว่าก็ได้ มัน 5 เดือน ก็เดี๋ยวจะให้มันเป็นมันปีครับนี่ หลังจากที่จะได้ฮองพื้นแน่ก็คงจะดีครับ ถ้ามีทุนครับ ผมบ่มีทุนครับ ลำมันผมก็ได้ ลำมันหลงเหลือน้ำท่วมอยู่หลังบ้านผมครับ เอามาปลูกครับ พื้นที่ที่ปลูกก็ประมาณ 5 ไร่เนาะ 5 ไร่ วันนี้เพิ่นก็ได้มาไถล็อกตัวไต่ให้ครับ รถไถมาไถผมจะได้หว่านข้าวครับ ให้ร่องมันนี่มันไหลลงไปนา เฮ็ดเป็นนาครับ วันนี้ ปีที่แล้วผมปลูกคือกันครับ โซน้ำครับ วันนี้ก็น้ำท่วมครับ ปีที่แล้ว มาปีนี้ผมก็เริ่มใหม่ครับ มันก็บ่ได้บอกกล่าวเล่าแจ้งปานใดครับ น้ำท่วมเนาะ บ่คิดว่ามันสิท่วมขนาดมันสูงยศ แต่น้ำมันก็ท่วม ที่หัวมันควัดในเบิ่งก็จะประมาณนั้นครับ มัน 5 เดือน ต้นมันก็จะกูดจะกิก เพราะว่ามันซบแล้งเนาะครับ นี่มันก็ยังอยู่ในเดือนเมษายนครับ 2566 ครับ เดือนเมษายน มันก็ถืกฝน มันก็เริ่มแตกปลายออกครับนี่ กำลังสอดปลายขึ้นมา กำลังออกยอดใหม่ครับ หลังจากที่มันกูดมันหยิกมันงอนี่ครับ มันก็แตกขึ้นมาใหม่นี่ครับ ตัวนี้ก็คือ ผมว่ามันแล้งโพดครับ มันเลยเฮ็ดให้มันเพิ่งฟื้นครับนี่ แต่ดินก็แตกมาเจอะมาจะอยู่ครับ ก็หัวก็ห่าๆ อยู่ครับ ครับ มันเป็นพันธุ์มันสาวกระโปรงเหี่ยนครับ นี่ครับ ต้นบ่ทันสูงเพียงแอวดอกครับนี่ แต่ก็ดินก็แตกบักจาบ ดินแตกอยู่ครับ กับหัวก็พอได้ลุ้นกว่ามันนาอยู่ครับ ก็พอได้ลุ้นกว่ามันบ่าวสัญญาอยู่ครับ โอ้ย อันนั้นก็ฟ้าวถอนครับ อันนี้บ่ฟ้าวครับ มันนี่บ่ฟ้าวครับ เป็นมันไร่ จะไว้เป็นมันปีครับ บ่ฟ้าวครับ ภาวนาแต่อย่าให้น้ำมาท่วมก็พอครับปีนี้ พอได้เติมกันอยู่นี่ครับ อ๋อ แนมไปก็พองามตาอยู่ครับนี่ แนมไปนี่ เอา สำหรับคลิปนี้ก็พามาขวัดเบิ่งมันเนาะ ว่าหัวใหญ่บ่ใหญ่ หลังจากฝนได้ลงมาก็มันก็ได้ยืดขึ้นแน่ แล้วก็มีแฮงครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ